อารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แปรปรวนอย่างเงี้ยเขาจะทำอะไรแบบเอาแต่ใจ เมื่อคุณเอาแต่ใจแต่คุณใช้เงินคนอื่นไง ไม่โอเค การใช้เงินของคนอื่นก็คือเนี่ย equity น้อยๆ asset บวมเยอะๆ อาร์ โอ อี มันก็ได้ มันก็จะได้ขึ้นมาทันทีเห็นไหมครับ ได้โตขึ้นมาเลย ลด equity ตัวเองลงมา แล้ว asset ตรงเนี้ยเยอะๆ ยังไงมันก็ต้องมีทำรายได้ได้อยู่แล้วบ้างถูกป่ะ จะโง่มากโง่น้อยไม่รู้ จะง่อยแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันต้องทำให้ได้รายได้ออกมาก่อเป็นกำไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ โอ อี คุณอาจจะดูว่าดีก็จริง แต่สิ่งที่คุณต้องเฝ้าก็คือกิจการมันไม่ควรมีหนี้เยอะ
คอร์ส CSI รุ่นที่ สิบหก คอร์สการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่ทุกคนรอคอย เปิดรับสมัครแล้ว เรียนสดๆ กับอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศตัวจริงมากกว่า สิบ ท่าน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณบริหารเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกระดับทักษะการลงทุนสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ได้ลงมือทำ Case Study หุ้นพร้อมกับเพื่อนๆ และเข้าร่วมกิจกรรม Networking กับเครือข่ายนักลงทุนหลากหลายอาชีพ ได้ทั้งความรู้ ความสนุก และสังคมนักลงทุนดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้ เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งรุ่นเท่านั้น อบรมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สิบเก้า กันยายน หกเก้า ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาสุดพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
การทำกำไรนะครับ เป็นเป็นท่าไม้ตายในการที่เราจะเลือกหุ้นดีๆนะฮะง่ายสุดแล้ว อันนี้พี่กวีเขาก็น่าจะสอนนะฮะ แต่มันมีเรื่องอันนี้นะครับ อาร์ โอ อี เนี่ยเกิดจากอะไร Net Profit Margin คูณกับ Return on Asset คูณกับ Financial Leverage จริงๆ แล้วนี้เราจะเรียกว่า Equity Multiplier ก็ได้ เท่ากับอะไรครับ Return หารด้วย Equity โอเคป่ะกำไรหารด้วยส่วนของทุน โอเค ทีนี้พอไปดูไส้ในเนี่ย เราจะเรียกว่า DuPont Analysis นะฮะ ตรงเนี้ยกำไรหารด้วยส่วนของทุนเนี่ย มันแยกย่อยออกมาได้เป็น เฮ้ย net profit margin ก็คือกำไรหารด้วยยอดขายกำไรหารด้วยยอดขาย คูณกับอะไรครับ ยอดขายหารด้วย asset อันนี้ก็คืออะไร return on asset หรือเอ่อ asset turnover ก็ได้นะฮะและคูณกับอะไรครับ equity multiplier คือ asset หารด้วย equity แปลว่าก้อนนี้คูณกันจริงๆ แล้วมันคือ อาร์ โอ เอ return on asset โอเคปะ sale หารด้วย asset เออขออภัย net profit หารด้วย asset sale ตัด sale ไป เห็นนะฮะ ถ้าเราอยากให้ อาร์ โอ อี ดีๆ เราไปเพิ่มนี้เยอะๆ ก็ได้ เข้าใจใช่ปะไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มกำไร ไปเพิ่มตัวนี้ วิธีการเพิ่มตัวนี้ให้เยอะๆทำยังไงครับ ก็ลดในส่วนของทุนลงไง เพิ่ม asset และลดในส่วนของทุนลง คุณจะเพิ่ม asset และลดในส่วนของทุนลง คุณต้องทำอะไรครับ ทำแบบ เจ แอน รู้จัก เจ แอน จักรพงษ์ไหมครับ เจ เค เอ็น แม่งกู้ กู้แหลก กู้เข้าไป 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 asset โตป่ะ asset โต ส่วนของทุนน้อยลงใช่ป่ะ อาร์ โอ อี ดี แต่พอไปดูไส้ใน asset ที่โตไป asset ไปโตจากอะไร ไปซื้ออะไรครับ ซื้อลิขสิทธิ์ หาเหวอะไรของมันก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ได้อัดใช่ไหม อันนี้จะด่าจริงๆนะฮะ ซื้ออะไรก็ไม่รู้ คือเขาเรียกว่าวิธีการไซฟอนเงินคุณเข้าใจป่ะ อันนี้ปิดไปก่อนก็ได้นะฮะ คือ คือ คือจริงๆแล้วผมเคยสอน เคยสอนอันเนี้ยใน ซี เอส ไอ ก่อนหน้านี้ เมื่อไม่กี่เดือนก่อน เมื่อเดือนก่อน สองเดือนก่อน ก็คือเราจะจับผิดอีพวกหุ้นหาเหวพวกนี้ได้ยังไงบ้าง คอนเซปต์ง่ายๆเลยก็คือ เขาจะต้องเอาเงินออกจากบริษัท วิธีการเอาเงินออกจากบริษัท มันมีหลายรูปแบบหนึ่ง เหรอ เขาคงไม่อ่านเอานะ โอ้โห อันนี้แม่งถูกฟ้องได้เลยนะเว้ย ถ้ามีใครอ่าน อ่า เราก็ไม่ต้องไปพูดชื่อเขาแล้วกัน คือวิธีการก็คือเราจะต้องเอาเงินออก ใช่ไหมครับ วิธีเอาเงินออกทำอะไรได้บ้าง ถ้าแบบสตาร์กนี่คือชั่วสุดแล้ว สตาร์กก็ตกแต่ง ตกแต่งทุกอย่าง ตกแต่งเจ้าหนี้การค้า ลูกหนี้การค้า ตกแต่งหมด วิธีการเอาเงินออกก็คือบอกว่าเอาเงินไปชำระค่าสินค้า ซึ่งไปชำระให้กับเจ้าหนี้ที่ไม่มีตัวตน โอเคป่ะ เอาเงินคือกู้มา แล้วก็ไปชำระ ตอนแรกบอกว่าจะกู้มา แล้วก็เพิ่มทุนด้วย เพื่อจะเอาไปทำอะไรครับ ไปซื้อกิจการ เปล่า สุดท้ายแล้วไม่ได้เอาไปซื้อกิจการ บอกว่าเอาไปจ่ายจ่ายเจ้าหนี้ เจ้าหนี้คือใคร ไม่รู้ นะฮะ อันนี้เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างพวกที่ลงทุนสเปะสปะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เจ เค เอ็น อันนี้เราไม่ได้บอกว่าเขาจะไซฟอนนะ คือเขาก็เพิ่มทุนบ้างแหละ ออกหุ้นกู้บ้างแหละ เสร็จปุ๊บเอาไปทำอะไร เอาไปใช้จ่าย ไปซื้อลิขสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ซื้อลิขสิทธิ์มาเต็มเลย เอาไปซื้ออะไร Miss Universe คุณเอาไปซื้อได้ ถ้าสิ่งที่คุณเอาไปซื้อนั้น มันสามารถทำ return กลับมาได้ แต่ดูก็รู้แล้วว่า ดูก็รู้แล้วว่า แม่งซื้อเพราะความอยาก คุณเข้าใจป่ะ ตอนที่ เจ แอร์ เนี่ย เขาตอนมันจะมีก่อนยุคที่เขาจะไปซื้อ Miss Universe เนี่ย ถ้าเกิดคุณจับทิศทางได้ก็คือ เมืองไทยอ่ะ มันเหมือนแบบผิดหวัง คนหนึ่งมึงไปประกวดนางงามจักรวาลแล้วมันไม่ได้ เจ แอร์ แม่งก็เลยบอกว่า อืม ถ้า Miss Universe เป็นของคนไทยนะ ต้องได้แล้ว มันก็เหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนของเขา คุณเข้าใจป่ะ แล้วเรารู้เลยว่าสไตล์อย่าง เจ แอร์ เนี่ย ถ้าเกิดมันมีแรงขับเคลื่อนแบบเนี้ย คนสไตล์แบบเนี้ย อารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แปรปรวนอย่างเงี้ยเขาจะทำอะไรแบบเอาแต่ใจ เมื่อคุณเอาแต่ใจแต่คุณใช้เงินคนอื่นไง ไม่โอเค การใช้เงินของคนอื่นก็คือเนี่ย equity น้อยๆ asset บวมเยอะๆ อาร์ โอ อี มันก็ได้ มันก็จะได้ขึ้นมาทันทีเห็นไหมครับ ได้โตขึ้นมาเลย ลด equity ตัวเองลงมา แล้ว asset ตรงเนี้ยเยอะๆ ยังไงมันก็ต้องมีทำรายได้ได้อยู่แล้วบ้างถูกป่ะ จะโง่มากโง่น้อยไม่รู้ จะง่อยแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันต้องทำให้ได้รายได้ออกมาก่อเป็นกำไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ โอ อี คุณอาจจะดูว่าดีก็จริง แต่สิ่งที่คุณต้องเฝ้าก็คือกิจการมันไม่ควรมีหนี้เยอะ ซึ่งอย่างปตทเนี้ยผมชอบมาก โอ้โห หนี้น้อยหนี้ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง ก็ถือว่าโอเค asset มันใหญ่มากล้านล้านสองสามล้านล้าน นะฮะแต่ส่วนของทุนก็ล้านล้าน ใช่ไหมฮะหนี้ครึ่งหนึ่ง ที่ work แบบเนี้ยก็จะไปเรื่อยๆ แล้วข้อดีของการที่มีหนี้น้อยคืออะไรอีกครับ ภาระดอกเบี้ยจ่ายก็น้อย ภาระดอกเบี้ยจ่ายน้อย ดีแต่ใครดีกับเราไงเพราะสุดท้ายแล้ว เมื่อเราหักดอกเบี้ยจ่ายไปเราก็จะกลายเป็น net profit net profit เสร็จปุ๊บเราก็เอามาแบ่งกับเราใช่ป่ะแล้วก็กลายเป็นเงินปันผล เห็นไหมครับ
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
นั้น ดี อี น้อยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถัดมาที่เราต้องเฝ้าก็จะมีเรื่องของ ซี เอฟ โอ บางกิจการเนี่ย ซี เอฟ โอ Cash Flow from Operating หรือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นบวกนะครับ เช่นอสังหา อสังหาเนี่ยมันจะมีการลงทุนเรื่อยๆ พอมีการลงทุนเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเงินจะไปกระจุกอยู่ในสินค้าคงคลัง ก็คือตัวคอนโดตัวอสังหา พออสังหาไปกระจุกตรงนี้ซึ่งมันมูลค่ามันสูง ซี เอฟ โอ เนี่ยมันเมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าคงคลังคุณปรับเพิ่มขึ้น กระแสเงินสดมันจะกลายเป็นการติดลบ โอเคไหมครับ มันต้องมีเอาเงินออก เพราะเป็นเงินลงทุนเข้าใจความหมายนะฮะ อสังหาเลยมักจะติดลบ เราเข้าใจได้ บางธุรกิจ ซี เอฟ โอ อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นบวก แต่ ฉันจะลงทุนในหุ้นปันผล พอฉันจะลงทุนในหุ้นปันผลสิ่งที่ฉันสิ่งที่ฉันต้องการก็คือความแน่นอน หนึ่งในเรื่องที่จะบอกว่าเราจะได้เงินปันผลจากเขาแน่นอนก็คือกิจการตัวมันเองอ่ะต้องผลิตเงินสดได้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ไม่รับรู้ข้ออ้าง บางครั้งกระแสเงินสดจากการดำเนินงานจะติดลบมีข้ออ้างต่างๆมากมายผมไม่รับรู้ไม่สนใจ ผมต้องการ เขาเรียกว่าเกณฑ์เบื้องต้นก็คือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานอยู่ต้องเป็นบวกมาก่อน ถ้ากิจการไหนเข้าใจแหละว่ามันจะต้องติดลบนะอาจจะเป็นช่วงเวลาคร่าวๆเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องลงทุนสินค้าคงเหลือมันเยอะเราเข้าใจ แต่มันไม่เข้า concept ของหุ้นปันผลคุณเข้าใจป่ะ ไม่ได้บอกว่ากิจการไม่ดีแต่ไม่เข้า concept ถ้าจะเข้า concept แล้วเอาให้ปลอดภัยคุณควรที่จะต้องเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดกิจการของคุณต้องทำแล้วมีเงินสดมา พอคุณมีเงินสดมาคุณเอามาทำอะไร คุณก็มาจ่ายปันผลไง เข้าใจความหมายไหมครับแต่ถ้าเกิดกิจการของคุณทำแล้วไม่มีเงินสดมาคุณต้องทำอะไร คุณถึงจะจ่ายปันผลได้ คุณจ่ายปันผลผ่านอะไรถามก่อนได้เรียนมายังงบการเงิน จ่ายปันผลจากกิจกรรมจัดหาเงิน กระแสเงินสดมันจะมี ซี เอฟ โอ ซี เอฟ ไอ ซี เอฟ เอฟ ถูกไหม เออ ซี เอฟ โอ ถ้าเป็นบวกมันก็จะดีตรงที่ว่า ซี เอฟ ไอ อ่ะก็จะสามารถออกอะไรครับออกไปเป็นลบได้ออกไปลงทุนได้หรือ ซี เอฟ เอฟ ก็สามารถออกไปเป็นลบได้ก็คือจ่ายเป็นเงินปันผลได้ ฉะนั้นถ้ากิจการผลิตเงินสดให้กับเราได้มันก็จะนำมาซึ่ง การจ่ายปันผลได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้นะครับ เล่าให้ฟังคร่าวๆเพื่อที่เราจะได้เข้าไปสู่เนื้อหาจะได้เล่าเร็วๆนะครับเงื่อนไขพวกนี้ต้องสำคัญรายได้ต้องไปเรื่อยๆ รายได้หดตัวได้แต่ให้เวลาไม่เกินสามปีสองปีนี่ก็สองปีก็หนักแล้วอะนะครับกำไรก็ต้องมีมาเรื่อยๆคุณต้องจ่ายปันผลให้กับผมเรื่อยๆสม่ำเสมอ นะครับอย่าน้อยลงกว่าเดิมถ้าน้อยลงกว่าเดิมต้องมีเหตุผลที่ดีหรือถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีเราก็เอาออกมันมีอีกหลายตัวที่เราสามารถสวิตช์ไปได้นะครับหลักการอีกต่อมาคือถ้าคุณจะเอา safe ดูที่ อาร์ โอ อี ไว้ก่อนถ้าบริษัทมัน อาร์ โอ อี ดีปีนี้มันก็น่าจะจ่ายปันผลให้กับเราได้แต่ อาร์ โอ อี นั้นต้องมาจากอะไร ดี อี ratio ที่ไม่สูงเพราะไม่งั้น อาร์ โอ อี ดี แต่บางครั้งมันมาจากที่ส่วนของทุนน้อยๆ ความซวยก็จะมาเยือนในอนาคตได้เพราะเท่ากับว่ามันกำลังกู้แหลกแหวกซิมิ เข้าใจความหมายนะครับมันก็จะมีเรื่องภาระดอกเบี้ยจ่ายแล้วก็ความเสี่ยงว่าถ้าไอสิ่งที่มันกู้มาแล้วเอาไปลงทุนแล้วมันไม่ออกดอกออกผลกิจการมันก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนอย่างที่หลายๆกิจการที่เราเห็น พวกนี้สำคัญมากนะครับอ่ะเราก็จะเข้าไปดูนะฮะต่อเลยนะฮะ ไม่ไป ทำไมไม่ไป แบตเตอรี่ มันโลฮะ นะครับ นะครับ ถัดมานะครับสำคัญที่สุดก็คือสมมติว่าคุณจะเลือกหุ้นปันผล หนึ่งในเรื่องที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เราไปเลือกมัน ในเวลาที่ไม่ดี มันอยู่ในอุตสาหกรรมที่แย่กิจการมันใกล้พังนะครับ ก็คือเช่นคุณอาจจะไปเลือกมันตอนที่มันผ่านช่วงที่ดีที่สุดไปแล้วแล้วกำลังเป็นขาลงขาลงไปเรื่อยๆน่ากลัวมากเพราะแปลว่าในอนาคตกำไรมันอาจจะน้อยลงกิจการมันมีช่วงเวลาโอ้ยช่วงบูมฮะช่วงทดลองใช้ก่อนช่วงนี้ก็ช่วงขยายตัวนะฮะช่วงเพิ่มขึ้นของกำลังซื้ออะไรพวกนี้เขียนไว้ให้แล้วมันเป็นช่วงไซเคิลของธุรกิจนะครับ บางครั้งเราต้องดูว่าเราเข้าไปอยู่ในกิจการที่มันขาลงไหมแม้ว่ามันจะจ่ายปันผลดี หนึ่งในกิจการที่ผมมองว่า เป็นอะไรที่เราต้องเป็น case study ได้มากๆเลยในเมืองไทยก็คืออสังหา กับพวก property fund แล้วก็ REIT โอ้ถ้าเกิดคุณย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้าถึงสิบ ปีที่แล้ว อสังหาแล้วก็ REIT นี่เป็นสุดยอดของคำว่าห่านทองคำนะฮะ จ่ายปันผลแบบโหดซาดิสมากๆโดยเฉพาะอย่าง Land and House นะครับจ่ายปันผลปีหนึ่ง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสูตรที่ง่ายมากทุกคนก็อยากจะเอาเงินไปวางไว้ใน land ใน Land and House อย่างเงี้ย ทุกคนก็มองเพราะว่าอะไรครับเขาก็มองว่าเฮ้ยรายได้ดีนะครับมีพอร์ตอสังหาเยอะแยะทั้งในแล้วก็นอกในในแล้วก็ต่างประเทศดีไปหมดเลย แต่ปัจจุบันทำไมอสังหามันถึงจ่ายปันผลได้น้อยลงและเหนื่อยขนาดนี้ เพราะมันเข้าสู่ภาวะ sunset ของอุตสาหกรรมแล้วทำไมอุตสาหกรรมอสังหาในบ้านเราแย่ให้คุณทาย จี ดี พี ไม่โต หนี้สินเยอะ อายุเยอะขึ้นอายุน้อยขึ้นนี่คำตอบพวกนี้ถูกต้องหมดเลย หนึ่งเรื่องของประชากรศาสตร์ก็ได้เรื่องอายุเยอะคนเกิดน้อยคนแก่ก็มากขึ้นแล้วก็ตายมากกว่าเกิดมากขึ้นอนาคตอสังหาบ้านเราเหนื่อยอันนี้ก็หนึ่งละนะครับ เอ่อเรื่อง จี ดี พี ไม่โตก็อันหนึ่งนะเพราะว่าพอ จี ดี พี ไม่โตก็ทำให้เรามีรายได้ไม่ได้สูงมากขึ้นเราก็ กระทบใช่ไหมถ้าเรายิ่งมีหนี้เยอะแต่รายได้เราไม่ได้สูงมากขึ้นแล้วใครมันจะให้เรากู้เพื่อไป ซื้อบ้าน
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ